เอาละครับก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved กันอีกแล้วนะครับ EP นี้เราก็จะไปจับตะขาบกันนะครับ สำหรับตะขาบนะครับตะขาบก็จะอยู่ในถ้ำนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวมาครับที่ขี่ก่อนนะครับ ที่ขี่ของตะขาบครับในสมิตตี้นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับก็จะมัน เพลงแบบ passive นะครับก็จะใช้เนื้อเน่าครับ เดี๋ยวก็จะเอายากันแมลงไปด้วยครับ ยากันแมลงผมแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ตู้ไหนวะ ตู้นี้มั้งถ้าจำไม่ผิด โอเค เอามาไว้เลข4โอเค เดี๋ยวจะเอา อะไรไปดี เอาอาเจนนะ อาเจนมาใช้คีบตะขาบด้วยเปล่าวะจำไม่ได้ เดี๋ยวเอานกยักษ์ไปแล้วกันนะเผื่ออาเจนมันคีบไม่ได้ นกยักษ์ตัวนี้ผมก็ได้ทำใหม่ครับ เอาไว้สำหรับขนสัตว์นะครับเดิมทีก็ใช้ติดตั้งปืนใหญ่อะ ไป มีมังกรไฟด้วย อย่ายุ่ง ฉันเป็นแคซอร์ damage มันเบาครับ นะมีมังกรตัวใหม่มาเกิดเหรอ เหมือนจะมีตัวใหม่มาเกิดนะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วก็ล้างผ่านไปพอสมควรนะ ไป ปึ๊บ ทำไมเหมือนได้ยินเสียงข้างเขา ไปกัน มีโหลดแป๊บหนึ่งครับ ไป ถ้ำนี้ครับ ผมเคยลงแล้วนะ เคยทำคลิปสอนลงอะ ตอนลงให้ชิดขวาตลอดนะครับตอนขากลับก็ชิดซ้ายตลอด อ้าวทำไมมันโล่งวะ ตะขาบหายไปไหนหมดวะ ถ้ำนี้ลงมาไม่ค่อยมีสัตว์เลย อู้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 ลอย อันนี้เมกาโลซอรัสนะครับ เรายังไม่จับ ไม่เจอเลย ไม่เจองูไม่เจอเลย มาถึง artifact แล้วนะครับ ค้างคาวเดี๋ยวฆ่าก่อน ถ้าไหนมาแล้วเก็บ artifact ไว้ด้วยเลยแล้วกันนะ ไป มาเกิดใหม่ทันทีเลยแต่เราเก็บได้แค่ทีละอันนะ หรือถ้ำนี้จะไม่มีวะ ตะขาบจะมี2ถ้ำนะครับมีถ้ำนี้กับถ้ำฮันเตอร์นะ หรือถ้ำนี้ไม่มี ตะขาบจะเกิดแค่2ถ้ำนะครับถ้ำอื่นจะรู้สึกจะไม่มี ไม่มาเกิดเลยนะเจอแต่ฝูงปิรันย่า เมกาโลสลัดตัวเดิมปะเนี่ย วิ่งฝ่าไปครับ มันตื่นไหมไม่ตื่น เหมือนถ้ำนี้จะไม่มีตะขาบมาเกิดนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันถ้ำฮันเตอร์นะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงตรงปากถ้ำฮันเตอร์นะครับไป ปุ๊บถ้ำนี้จะมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวเตรียมปืนลูกซองมาก่อนถ้ำนี้มีพวกงูกับพวกนี่เยอะเลย เสียงว่าตีซอมโดโด ไม่น่าใช่ซอมโดโดครับซอมโดโดมันจะเกิดแค่ของคาโน่น่าเป็นพวก โครงกระดูกมากกว่า อ้าว เต่าเขามาอยู่ในนี้ได้ไงวะ ปกติเต่ามันจะไม่มาอยู่ในถ้ำนะ ถ้ำนี้ครับชิดซ้ายตลอดนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับถ้ำนี้ ตัวเฮียครับ โดนกัดมาหน่อยครับติดพิษเลย อันนี้แมงมุมแมงมุม เราต้องตามไปตะขาบครับ โอ้โหเจอแล้วครับตะขาบ แมงป่องไม่ยุ่งนะ เดี๋ยวต้องค่อยๆมันจะรู้ตัวเปล่าวะ ตัวไหนเวลเยอะ ไป ไปวิ่งเลย สู้กันเองไป ไม่ต้องตามกู เดี๋ยว แป๊บ เราก็ไอไม่หยุดเลย ปุ๊บไป เอาไม่ปองไม่ปอง ตะขาบเราน่าจะไหวอยู่ครับตะขาบเราเวลโคตรเยอะเลย เอาค้าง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  เดี๋ยวปล่อยตะขาบไว้ตรงนั้นแป๊บนึงครับเดี๋ยวจับแมงมุมไปด้วย แมงมุมก็จับเหมือนตะขาบไปครับก็ย่องไปข้างหลังแล้วก็ กด E ครับนี่ครับ จับเหมือนกันครับ มา สู้ไป เดี๋ยวไปตะขาบมาแป๊บนึงครับ ตะขาบเราเป็นไร จะขึ้นไปช่วยแมงมุมเหรอ เฮ้ยเป็นไรอะ ตะขาบเราพลานอะ เฮ้ยยู stop stop เฮ้ย มาใส่ที่ขี่ เดี๋ยวใส่ speed costume หมดนะครับมันเลี้ยวหัวยาก อยู่ไหนวะ เท่าไหร่ดีวะตะขาบ อ๋อแมงมุมเรามาช่วย มา ไปกลับไป ปึ๊บ มา เดี๋ยวไปเอาแมงมุมมา Araneo เอา ไปกลับไป มา speed 200พอไหมแมงมุม โอเคได้ ไปตามมา ออกจากถ้ำกัน ตอนออกชิดขวาตลอดนะครับ ไป เสียงเวลาเลื้อยค่อนข้างนั่นอยู่ เนี่ย ไป ไปแมงมุมตามมา ทางนี้ ถ้ามันมืดนิดนึงอะมองยาก ไป มาทางนี้ใกล้ออกจากปากถ้ำแล้ว โอ้ย ไปเลื้อยขึ้นคริสตัลทำไม เป็นปากถ้ำฮะ อะไรวะเนี่ย มานี่มานี่มานี่ โอเคได้แล้วไป ออกจากป่ากัน ไป แมงมุม มาแมงมุม ไป น่าจะเป็นตัวโครงกระดูกครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน มา เราจอดนกยักษ์เอาไว้ตรงนั้นปะ อ๋อตรงนั้นตรงนั้นอย่าขวางดิ ไป ปึ๊บ ขึ้นมาขึ้นมาแมงมุม ปึ๊บ โอเค ไปกลับบ้าน เอาไว้ถ้าถึงบ้านแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวลองขี่ตะขาบนะ ตะขาบจะมี2ท่านะครับ คลิกซ้ายครับจะเป็นการโฉบนะครับคลิกขวาจะเป็นการพ่นพิษ ส่วนแมงมุมครับ คลิกซ้ายเป็นการกัดนะครับ คลิกขวาเป็นการ พ่นใยครับ ไปเดี๋ยวไปลองเล่นกันเลย เดี๋ยวเอาแมงมุมไปเล่นก่อนนะ คลิปนี้น่าเล่นไม่เยอะครับไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้โหดอะไรมาก ลอง test damage ก่อน อ้าวเล่น damage อ๋อ ผมปิด HUD อยู่ damage 6,000 นะครับ ถ้าพ่นใหญ่ test ได้ไหม 3,000 ครับ ไปลองกับ พวกตัวฝั่งนู้นกัน ไป พ่นใหญ่ไป ไปกัดกัด พ่นใหญ่ อ้าวทำไมอยู่ๆก็ดีดลงอ่ะ โดนเอฟเฟกต์ของสเตโก้ หิวด้วยเดี๋ยวเอาเนื้อขึ้นมาก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นเนื้อเน่าไป โอเค ไปกันต่อ ปึ๊บ อ๋อนกตกใจหมดไปลองกับแองกิโลดูนะ เยียตายอะ ไปกวาง ลองเซโกรอบมือ ไม่ตายครับ ไปพ่นใหญ่ไป ไม่ได้ตี <laughs> ได้แต่ง้าง เอ้ยมีแองกิโลไฟด้วย เรื่อยเยอะปล่อยไปก่อน แล้วก็มีคาโนมแข็ง ตัวมาเกิดแถวบ้านเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ไป เดี๋ยวลองกลับไป test damage ดูนะครับ ตัวน่าใจมาเกิดแถวบ้านเยอะเหมือนกันตอนนี้ แต่ส่วนใหญ่จะตายไปก่อนที่จะได้จับด้วย <laughs> ไปกัด ไม่โดนเดี๋ยวลองใหม่ 3,000 ครับ ไปเดี๋ยวลองไปเปลี่ยนเป็นตะขาบดูนะครับ แมงมุมเอาเดี๋ยวเอาไปไว้ข้างในนะ ไป ที่จริงตะขาบผมก็ได้จับมาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่คลิปมันไม่มีเสียงครับผมอัดหลังจากคลิปมังกรพอดีนะครับมันเลยไม่มีเสียงทั้งคู่ครับ ไป อ๋อยังเด็กอยู่ 12,000นะครับพ่นพิษเท่าไหร่ พิษ 20,000 นะครับ เอาเลือดไปประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือ damage ไป ลูก raptor ปล่อยไป ตัวอะไร เดี๋ยวลองพ่นพิษใส่ พาราเซอร์ดิ โดนปะ เกือบตายนะ ไป ไม่ถึง ไปพ่นไป โอเคตายครับ เดี๋ยวลองพ่นใส่ตัวนิ่มดูครับ ทีเดียวตาย ไป แทนเนื้อมา ไป damage ไป เดี๋ยวลองพ่นใส่ดิโพโดคัสดูครับ ไม่ตาย ไปเอาไปอีกนัดหนึ่ง คาโนมแข็งปล่อยไปก่อนแล้วนะ ถ้าเป็นคาโนมแข็งไม่น่ากล้าตีไททันหรอก คือตัวอื่นมันอยู่ในบ้านนะครับ ก็ไม่ห่วงอะไร แต่ว่าไททันเนี่ยยืนอยู่นอกบ้าน ถ้าไปน้ำแข็งมันกล้าตีครับ ในคลิปจับมังกรไฟมันก็มีสไปน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งมาตี ไปลอง damage ดู อ้าวยิงไปไหนวะ ไม่โดน 27,000นะครับ เฮ้ยนกโดนไหม โดนนะ โดนนะ มา ไม่กล้าเอาขึ้นบ้านครับตะขาบเดี๋ยวเอาไว้น่าจะเอาไว้ข้างล่างอะ ตัวนู้นจะสีน้ำเงินหน่อยครับตัวที่จับมาตอนแรก สีก็จะเหมือนสะท้อนแสงเป็นมันๆหน่อยเป็นเลื่อมๆ ไปเดี๋ยวแมงมุมน่าจะไปเก็บในบ้านครับตะขาบไม่อยากเอาขึ้นบ้านครับคือ ตอนคลิปที่อัดแล้วมันเสียครับเอาขึ้นบ้านปรากฏว่ามันจม <laughs> หลังคาบ้านไป แมงมุมนี่น่าจะเอาขึ้นได้อยู่ ปึ๊บ ไป อ๋อได้เวลมา ลอง damage ที 9,000 อันนี้น่า 4,000 โอเคจริงด้วย ไป มังกรไฟจากคลิปที่แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับส่วนบาสผมเอาไว้ข้างบนนะ แมงมุมน่าจะไว้ชั้นนี้ครับชั้นบน เอาไว้ ตรงไหนดี ตรงนี้ ปึ๊บ ตอนนี้สัตว์ในบ้านนี้ยังไม่ค่อยเยอะนะ มังกรตัวนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้อัพสุดนะครับจากที่ได้เวลมา300กว่าขั้นนะครับก็อัพไปบ้างครับไม่กล้าอัพทีเดียวครับเดี๋ยวค่า stat มันลงเหมือนของบาสอีกครับ ของบาสคลิปที่แล้วผมก็เอาไปเวลต่อ ทำให้ได้เวลคืนมาจนเวลตัน damage ก็อยู่ประมาณนี้ครับได้ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100,000ครับ นี่ครับ จากเดิมนี่ ถ้ากัดนี่170,000นะ ตอนก่อนค่า stat มันลง โอเค ปึ๊บ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ